สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แต้วจาก Channel ต.แต้วชอบเทรดสำหรับวันนี้แต้วจะทำการรวมจุดเข้าเทรดที่มีความแม่นยำสูง ซึ่งหากเพื่อนๆ สามารถเลือกรอและเล่นแบบนี้ได้ เพื่อนๆ ก็มีโอกาสที่จะทำกำไรหรือชนะสูงค่ะ โดยจุดเข้าออเดอร์ที่ว่านั้นจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เพื่อนๆ ก็ได้เห็นผลลัพธ์กันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องทำยังไง แต่อันดับแรกเลยเพื่อนๆ ต้องทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาก่อน ซึ่งมีชื่อว่า IQ Option สามารถไปที่รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย หรือจะเป็นโพสต์ที่แต้วปักหมุดไว้ก็ได้ พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ ให้เราทำการกรอกอีเมล แล้วก็รหัสผ่าน จากนั้นติ๊กยอมรับแล้วก็เปิดบัญชีได้เลย หรือถ้าใครที่ทำผ่านมือถือ มันจะพาไปหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ให้เราทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนั้นก่อน จากนั้นก็ใส่อีเมล รหัสผ่านติ๊กยอมรับแล้วก็กดลงทะเบียนเช่นเดียวกัน โดยทั้ง2ช่องทางนี้แต้วแนะนำให้เป็น Gmail ในการสมัคร มันจะได้ไม่ยุ่งยากในภายหน้าค่ะ พอเพื่อนๆได้บัญชีเทรดมาแล้ว เพื่อนๆก็จะได้หน้าตาแพลตฟอร์มของ IQ Option แบบนี้เลย โดยการเทรดของเราเนี่ยจะเป็นการคาดการณ์หรือเป็นการวิเคราะห์ว่าจากจุดที่กราฟกำลังเคลื่อนที่ณตอนนี้ไปจนถึงเส้นแดงที่เป็นเส้นตัดสิน กราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลง ถ้าเราวิเคราะห์ว่ากราฟจะขึ้น ให้เราทำการกดขึ้นตรงนี้ หรือถ้าเราวิเคราะห์ว่ากราฟจะลง ให้เราทำการกดลงที่ปุ่มนี้เดี๋ยวแต้วทำตัวอย่างให้ดูนะ อย่างเช่นตรงนี้แต้วคาดการณ์ว่ากราฟจะลง แต้วก็ทำการกดลง จากนั้นแต้วก็รอให้กราฟเนี่ยมาถึงเส้นสีแดงที่เป็นเส้นตัดสิน ถ้ากราฟจบใต้ออเดอร์ที่แต้วกดลง แต้วก็ชนะ ถ้ากราฟจบเหนือออเดอร์ที่แต้วกดลง แต้วก็แพ้ค่ะ ถ้าจบแบบนี้ถือว่าแต้วชนะ เพราะว่าแต้วกดลง แล้วพอเขามาถึงเส้นตัดสินที่เป็นเส้นสีแดง เขาจบใต้จุดที่แต้วกดออเดอร์ลง แต้วก็เลยชนะ ซึ่งในออเดอร์นี้พอแต้วชนะ แต้วก็ได้กำไรมา 0.85 เหรียญ ซึ่งกำไรตรงนี้เราสามารถดูได้จากเปอร์เซ็นต์ที่ IQ Option จ่ายให้เรา อย่างตรงนี้เขาจ่ายให้เรา 85% แต้วลงทุนอยู่ที่ 1 เหรียญ แต้วก็เลยได้มา 0.85 แต่ถ้าสมมุติแต้วลงทุนเป็น 10 เหรียญ หากแต้วคาดการถูกและแต้วลงทุนไป 10 เหรียญแต้วก็จะได้ 8.5 เหรียญค่ะ และในทางกลับกัน หากสมมุติออเดอร์นี้แต้วแพ้ เงินที่แต้วลงทุน 10 เหรียญตรงนี้ก็จะสูญเสียไปทั้งหมดค่ะ ซึ่งการเทรด IQ Option ก็มีตัวเลือกให้เราเทรดเยอะแยะมากมายเลย เพื่อนๆสามารถกดบวกตรงนี้ได้เลย พอเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกเทรดไม่ว่าจะเป็น Option หรือ Forex แล้วแต่ว่าเราจะเทรดอะไรอยากเทรดตัวไหนสามารถกดได้เลย โดยหลักๆที่เราเทรดก็จะเป็นตัว Option ก็จะมี Binary กับ Digital สามารถเลือกเทรดได้เลย โดยปกติในมือถือเนี่ยจะเป็นตัวดิจิตอลสามารถเลือกเทรดได้เหมือนกัน หรือถ้าใครอยากเทรด binary ส่วนใหญ่จะมีบนคอมเนาะเลือกไปแล้วก็เลือกคู่เงินที่จะเทรดได้เลย แนะนำว่าเลือกเทรดคู่เงินที่มันเปิดนะ โดยคู่เงินที่เปิดเขาก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์มาให้เราแบบนี้ดิจิตอลก็เหมือนกัน ถ้าคู่ไหนที่ไม่ได้จ่ายเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเขายังไม่เปิดให้เราเทรดเรากดเข้าไปเราก็เทรดไม่ได้ ดังนั้นเลือกเฉพาะคู่ที่จ่ายเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็เปิดให้เทรดแล้วเท่านั้นนะ ต้องการเทรดคู่ไหนก็เลือกมาคลิกมาได้เลย โดยการเทรด binary หรือดิจิตอลเนี่ยใช้หลักในการเข้าออเดอร์แบบเดียวกัน ดังนั้นวันนี้ต้องมีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ โดยเทคนิคที่ว่านี้แต้วจะเทรดเป็นกราฟแท่งเทียน ดังนั้นเดี๋ยวเราไปตั้งค่ากราฟกันก่อนค่ะ โดยอันดับแรกเลยให้เพื่อนๆไปที่ประเภทของกราฟตรงนี้คลิกเข้าไปเลือกเป็นแท่งเทียน ถ้าของใครเป็นภาษาไทยนะ กดเลือกตรงนี้ จากนั้นไปตั้งค่าแท่งเทียนต่อ เทคนิคที่เราจะให้ในวันนี้จะเป็นการเทรดด้วยแท่งเทียน 1 นาที ก็ไปที่แท่งเทียนตรงนี้ เลือกเป็นแท่งเทียน 1 นาที ก่อนที่จะกดเลือก 1 นาทีนี้เพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึง ของใครเป็นแบบปรับอัตโนมัติบ้าง ถ้าของใครที่เป็นแบบปรับอัตโนมัติมันจะขึ้นสีส้มแบบนี้ ให้เราทำการติ๊กออกก่อนนะ เพราะถ้าเราไม่ติ๊กออกเนี่ย เวลาเราซูมเข้าหรือซูมออก มันจะย่อ มันจะขยายให้เราอัตโนมัติ ซึ่งเราไม่ต้องการ เพราะเราต้องการเทรดแท่งเทียนที่หน้าตาแบบเดียวเลยคือ 1 นาที แล้วก็ทำการติ๊กออกก่อน จากนั้นก็เลือกแท่งเทียนเป็น 1 นาที โดยเทคนิคที่เราจะเทรดในวันนี้จะใช้เป็นกราฟแท่งเทียนแค่นี้เลย ที่เหลือเราก็จะใช้แค่เส้นในการตีแนวรับแนวต้านแบบแนวนอน ซึ่งก็จะอยู่ที่เส้นนี้เป็นเส้นแนวนอนแบบนี้นะ แค่นั้นเลย เผื่อใครที่ใช้ไม่เป็นนะคะ พอเราตั้งค่าแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกำไรนี้กันค่ะ หลักการเข้าออเดอร์ด้วยเทคนิคนี้นะคะ เราจะเรียกกันว่าเทคนิค rejection โดยเราจะต้องทำการเลือกรอแล้วก็เล่น คำว่าเลือกหมายความว่า 1 เลือกกราฟก่อนเลยว่ากราฟมันสวยหรือเปล่า คำว่ากราฟสวยในที่นี้คือกราฟวิ่งเป็น Trend ไหม ถ้าเราสามารถตอบได้ว่า Trend มันเป็น Trend อะไร ขาขึ้นขาลงหรือ sideway โอเค เลือกกราฟแบบนั้นเพื่อที่จะรอเล่นได้ ต่อมาสิ่งที่เราต้องรอคือรอแนวที่มันสวยๆ รอแนวที่มันชัดเจน อย่างเช่นตรงนี้เป็นแนวล่างสุดของบริเวณนี้ และเขาก็ส่งแท่งเทียนขึ้นไปได้ขนาดนี้ แสดงว่าแนวนี้เป็นแนวที่มีความแข็งแรงเช่นเดียวกัน เพราะถ้าไม่แรงแรงซื้อจะไม่สามารถส่งไปได้ หากเรารอแนวแบบนี้ได้ก็เลือกแนวนั้นเลย ซึ่งแต้วก็จะทำการตีแนวที่ตรงนี้ โดยปกติก็จะตีเนื้อตีไส้แบบนี้พอเรารอแนวแบบนี้เสร็จสิ่งที่เราจะทำต่อก็คือเล่นเล่นยังไง เมื่อกราฟกลับมาที่แนวนี้แล้วทำการทิ้งไส้ ซึ่งเราเห็นเขาทิ้งไส้ที่แท่งแดงนี้ใช่ไหมคะ แท่งต่อไปเราจะทำการเล่นค่ะ นั่นคือแท่งนี้ลงมาแตะที่เส้นแล้วเกิดการโชกขึ้น เราก็จะทำการกดขึ้นที่แท่งนี้ เราก็จะได้ออเดอร์นี้ ซึ่งเป็นออเดอร์ที่เราชนะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในมุมของแนวต้านกันบ้าง อันนี้เป็นแนวรับเนาะ ในกรณีของแนวต้าน เช่นเดียวกัน เลือกกราฟก่อน จากนั้นรอแนวค่ะ เราจะเห็นแนวนี้ใช่ไหมคะ กับแนวนี้ที่กราฟมีการส่งลงมา แสดงว่ามีแรงขายเยอะ เราก็ตีเป็นแนวต้านเปิบตีนี้ก่อน แล้วก็เก็บไส้ ซึ่งอันนี้แนวมันใกล้กัน แต่ก็เก็บรวบไปทั้งหมดเลยละกัน ได้แบบนี้ จากนั้นสิ่งที่เรารอคือรอกราฟเนี่ยกลับมาที่แนว ซึ่งเราเห็นเขากลับมาที่แนวใช่ไหม แล้วก็ทิ้งไส้ที่แนวนี้ ดังนั้นพอกราฟแท่งก่อนหน้าทำการทิ้งไส้ที่แนวนี้ เรารอสัญญาณในแท่งถัดไป ขึ้นไปเล่นแนว แล้วเกิดการ CHoCH ลง เราก็ทำการกดลงที่แท่งนี้ก็จะได้ออเดอร์นี้ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เดี๋ยวแต้วพาไปดูออเดอร์จริงเลยค่ะ เริ่มกันที่ออเดอร์ที่ 1 นะตรงนี้มีแนว doji ส่งกราฟขึ้นไส้เล่นลงมา reject ก็ทำการกดขึ้น เดี๋ยวรอผลลัพธ์แล้วก็จะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงค่ะ เห็นอะไรเนาะทำไมถึงออกออเดอร์ สำหรับออเดอร์นี้มุมมองในการวิเคราะห์คือ ตรงนี้มีแนวรับที่เกิดขึ้น คือเกิดแท่ง doji ขึ้นตามด้วยแท่งเขียวใหญ่ ซึ่งมองว่าชุดนี้เป็น doji นำทางที่มี PA ส่งกราฟขึ้นไปได้สูง ก่อนที่กราฟจะกลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ใช้เวลาหลายนาทีเลย ดังนั้นตรงนี้มีความแข็งแรงของแนว doji อยู่แล้ว มองว่าเป็น PA เขียวกลืนกิน ก็มีความแข็งแรงสูงเช่นกัน จากนั้นพอกราฟกลับไปแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราไม่รู้ว่ากราฟเนี่ยจะเล่นหรือไม่เล่น แต่เราจะสามารถสังเกตได้จากนิสัยของกราฟที่มาเล่นคือกราฟแท่งนี้ลงมาทิ้งไส้ที่บริเวณแนว doji ที่ส่งกราฟขึ้นนี้ ดังนั้นการทิ้งไส้แบบนี้เป็นการบอกว่าฉันเนี่ยสนใจแนวนี้นะและฉันก็มีแรงซื้อเข้าจริงๆ เพราะถ้าไม่มีแรงซื้อเข้าเขาอาจจะวิ่งลงมาเลยก็ได้ไม่ทิ้งไส้ที่บริเวณแนวตรงนี้ ดังนั้นนี่คือหนึ่งที่เราเห็นแล้วว่าเขาสนใจแนวพอเขาสนใจแนวแบบนี้สิ่งที่เราจะรอต่อคือจะรอแท่งต่อมานี่แหละลงมาเล่นกับแนวอีกรอบนึงแล้วก็จะทำการกดขึ้น แต่ปรากฏว่าเขามาไม่ถึงแนว พอเขามาไม่ถึงแนวเราก็จะไม่ได้ออเดอร์ สิ่งที่เราจะทำต่อคือรอค่ะ รอกราฟเนี่ยกลับมาที่แนวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเนี้ยแท่งที่ 1 ต่อด้วยแท่งที่ 2 เลยใช่ไหมซึ่งมันใช้เวลาแค่ 2 นาที แสดงว่ามันใช้เวลาน้อย ดังนั้นเรายังรอในแท่งถัดไปได้ แต่ถ้าสมมุติตรงเนี้ยมันเกิดมาแล้ว 4-5 แท่ง เราจะไม่กดเข้าทันที เพราะมันก็มีความเสี่ยงมากขึ้น แต่ถ้าใครจะกดก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าแต้วมองว่ามันผ่านมา 4-5 นาทีและมันเยอะเกินไป ถ้าแค่ 1 หรือ 2 นาทียังพอรับได้อยู่ ดังนั้นพอแท่งที่ 2 ไม่มาสัมผัสแนวเราไม่ได้ออเดอร์ เราก็รอแท่งปัจจุบัน ซึ่งเป็นแท่งที่ 3 เนี่ยลงมาที่แนวที่มีความแข็งแรงแบบนี้ แล้วก็ทำการกดขึ้นเมื่อเกิด reject ที่แนว พอสัญญาณครบแบบนี้เลือกกราฟสวย รอแนวดี เราก็เล่นออกออเดอร์ในจังหวะที่ได้เปรียบแบบนี้ เราก็มีโอกาสที่จะชนะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์ถัดไปกันค่ะ ตรงนี้มี reject แต่จะกดออเดอร์นะ ตรงนี้คือใช้แนวปัจจุบันเลย โดยแต้วเรียกการเข้าออเดอร์แบบนี้ว่า solid zone เดี๋ยวจบออเดอร์แต้วอธิบายให้ฟังว่าแต้วเห็นอะไรค่ะ ชนะนะสำหรับออเดอร์นี้คือเราดูก่อน Trend ใหญ่คือ Trend ขาขึ้น พักตัวแล้วก็ขึ้น แต่ปัจจุบันกราฟทำ Trend ขาลง เราจะเห็นฐานต่ำลง ยอดต่ำลง ดังนั้นแน่นอนสิ่งแรกที่จะเห็นคือจะกดไปกับ Trend ย่อยคือลง ทีนี้สิ่งที่สังเกตต่อคือกราฟย่อตัวกลับขึ้นมา เกิดแท่งเทียนสีเขียวขึ้น แล้วต่อด้วยแท่งเทียนสีแดง ซึ่งถ้าสังเกตเนี่ยแดงใหญ่กว่าเขียว แสดงว่า Trend เป็นขาลงบอกแรงขาย แดงใหญ่กว่าเขียว จะมองว่าเป็น แดงกลืนกินก็ได้ ซึ่งอาจจะไม่ได้กลืนกินแบบสวยซะทีเดียวนะคะ แต่ก็มีปริมาณแรงขายที่เยอะกว่าแรงซื้อ มีโอกาสกดลงได้อีก แล้วทีนี้ที่มองต่อคือแท่งเขียวเนี้ยพยายามขึ้นมาที่บริเวณตรงนี้คือแต้วตีโดยยึดแท่งใหญ่นี้เลยนะ เพราะ Trend มันลงแล้วแดงก็ใหญ่กว่าเขียว คือมันบอกแรงขายทั้งสองอย่างและไส้เนี้ยมาเล่นที่แดงใหญ่นี้บอกแรงขาย ดังนั้นแสดงว่าแรงขายก็ confirm อีกว่าฉันน่ะยังมีปริมาณแรงขายรออยู่ตรงนี้นะ โดยทิ้งไส้ที่บริเวณนี้บอกไปกับแรงขายอีกและอย่างที่ 3 พอสังเกตเขียวกับแดงนี้เขียวยังคงเล็กกว่าแดง แสดงว่าแรงซื้อยังอ่อนกว่าแรงขาย แสดงว่าแรงขายยังคุม ก็มีปริมาณแรงขายเยอะอยู่ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างแต้วเทใจไปฝั่งแรงขายหมดเลย พอเป็นแบบนี้กราฟขึ้นมาหรือแท่งเทียนเนี่ยขึ้นมาที่บริเวณแนวนี้เกิดอาการ reject ลง ก็เลยทำการกดลงตามทิศทางของแรงขายหรือภาพรวมที่บอกว่าแรงขายตรงนี้เยอะค่ะ เดี๋ยวไปต่อออเดอร์ที่ 3 กันค่ะ ตรงนี้มีแนว doji ซ้ายมือออกออเดอร์เลยนะ doji ตรงนี้เลย เดี๋ยวรอออเดอร์จบเราวิเคราะห์กันค่ะ สวยงามสำหรับออเดอร์นี้เลยก็เลือกแนว doji นี้เลยเหมือนออเดอร์ที่ 1 เลยก็คือเกิด doji แล้วก็กราฟลงต่อ ซึ่งถ้าเรามองก็เป็นแดงกลืนกินได้สวยด้วย แสดงว่าเกิดลักษณะแบบนี้คือมีปริมาณแรงขายเยอะแล้วก็ส่งกราฟลงพอส่งกราฟลงจากนั้นก็กราฟมีความพยายามที่จะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งการขึ้นมาครั้งนี้กราฟกลับมาทิ้งไส้ที่แนวนี้อีกอาจจะไส้สั้นนะแต่ถือว่าทิ้งไส้การทิ้งไส้เนี่ยบอกอะไรบอกว่าแรงขายที่บริเวณแนวต้านตรงนี้คุมอยู่ดังนั้นถ้าแรงขายคุมเราก็จะกดไปที่ทางเดียวกับแรงขายซึ่งพอแท่งนี้ขึ้นมา reject ก็ทำการกดลงออเดอร์นี้อาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะคือแท่งที่มันขึ้นมาถ้าเราสังเกตแท่งนี้เป็นแท่งเขียวซึ่งอาจจะไม่ได้ใหญ่แต่แท่งต่อมาเกิดอะไรขึ้นใหญ่กว่าแท่งก่อนหน้าก็บอกว่าแรงซื้อเริ่มดุแล้วเช่นเดียวกันแต่เนื่องจากตรงนี้แนวสวยแล้วชุดถัดไปยังมี PA แรงขายอีกดังนั้นตรงนี้ PA 2 ชุดทางฝั่งของแรงขายเราก็เลยสามารถที่จะกล้าสวนแท่งแข็งแรงได้ซึ่งตรงนี้กราฟก็ลงมาปิดใต้จุดที่เรากดลงทำให้ออเดอร์นี้เราชนะค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ออเดอร์ที่ 4 นะตรงนี้แนวสวยอาจเข้าสู่กรอบพักตัวนะ ถ้าแท่งนี้ปิดใต้แนวแท่งต่อไปขึ้นไป reject จะทำการกดลงค่ะแต่ต้องขึ้นไปแตะเส้นสีขาวก่อนนะเพราะว่าแรงที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่แนวนะ ตอนนี้เราเห็นสัญญาณแล้วแหละว่าแรงขายแรงนะขอแค่ แตะเส้นกดเลย reject หน่อย โอเค รอชัวร์นะคะเดี๋ยวรอออเดอร์จบเราวิเคราะห์กันค่ะ ชนะสวยงามค่ะสำหรับออเดอร์นี้เลือกเป็นกรอบพักตัว ดังนั้นพอมาที่แนวต้านก็มีโอกาสลงต่อได้หากเขายังเป็นกรอบพักตัวแบบนี้นะ จากนั้นรอแนวต้านของกรอบพักตัว ซึ่งถ้าเราสังเกตตรงนี้ก็เป็น PA อาจจะเป็น PA แนบคู่ก็ได้ หรือแดงกลืนกินที่อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากก็ได้ แต่ก็ถือว่ามีปริมาณแรงขายเยอะ จากนั้นรอเล่นโดยการดูว่าไส้มาแตะที่แนวให้ความสำคัญของแรงขาย ไส้ยังคงแตะที่แนวเดิมอีก แล้วก็จบใต้แนวอีก แสดงว่าแรงขายก็มีปริมาณเยอะอีก แถมทิ้งไส้ลงมาข้างล่างด้วย เป็นการนำร่องของราคา หรือจะมองว่าเป็นแนวซ้อนก็ได้นะ ซึ่งมีตรงนี้แนวซ้อน ตรงนี้แนวซ้อน แต่ก็มันคือกรอบพักตัวเนาะ ก็จะเล่นกรอบนอกมากกว่า ดังนั้นพอสัญญาณครบแบบนี้ แนวสวยเข้ากรอบพักตัวชัดเจน ไส้เล่น ไส้เล่น ขึ้นมา reject ก็กดเล่นได้ โดยทำการกดลงที่บริเวณแนวต้านนี้ค่ะ ออเดอร์นี้เราก็เลยชนะ เดี๋ยวไปดูออเดอร์ถัดไปกันค่ะ ออเดอร์ที่ 5 นี้ทางซ้ายแนว doji สวยนะ อันนี้แต้วกะด้วยสายตานะ แต่แต้วรอสัญญาณ reject ถ้ามี reject แต้วกดออเดอร์ โอเค รอ ตรงนี้มีแนว doji ทางซ้ายมือนี้ซึ่งส่งกราฟขึ้นแรงสวย กราฟเซตรูปแบบสวยมากก็กดออเดอร์ เดี๋ยวรอผลลัพธ์อีกทีหนึ่งและเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันค่ะ สวยงาม ในส่วนของออเดอร์นี้เราจะเห็นว่าตรงนี้มีแนว doji นำทางขึ้น ซึ่งถ้ามองในรูปของ PA ก็จะเป็น PA เขียวกลืนกิน แล้วก็ส่งกราฟขึ้นรุนแรงเลย แสดงว่ามีปริมาณแรงซื้ออย่างเยอะเลยนะคะ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นกราฟมีความพยายามที่จะลงมาอีกรอบหนึ่งแบบนี้ พอกราฟลงมาที่แนวที่มีความแข็งแรงทางฝั่งแรงซื้อสูงอย่างเมื่อกี้ แล้วทำการทิ้งไส้ที่แนวแบบนี้ 1 ครั้ง แสดงว่ากราฟเนี่ยสนใจแนวเรียบร้อยแล้วนะ ก็ยังคงเชื่อฟังแรงซื้อหรือแนวรับตรงนี้อยู่ จากนั้นเกิดอะไรขึ้น เกิดแท่ง doji ขึ้น ซึ่งเป็นการอ่อนแรงทางฝั่งแรงขายที่กำลังลงมาแบบนี้ และทำการทิ้งไส้ที่แนวรับนี้อีก พอแนวรับแรงซื้อเยอะ Trend ที่ลงมาตอนแรกแข็งแรง แล้วก็ทิ้งไส้บอกมีแรงซื้อสู้นะ และแท่งต่อมาเกิดการอ่อนแรงของฝั่งแรงขาย และไส้สัมผัสแนวอีก ก็บอกว่าแรงซื้อยังคงดุ และแรงขายอ่อนแรงแล้วแท่งนี้บอกว่าแรงขายอ่อนแรงแล้ว จากนั้นเกิดอะไรขึ้น แท่งนี้ลงมาเกิดการ reject ที่แนวบอกแรงซื้ออีก gap หรือช่องว่างที่กระโดดขึ้นตรงนี้ก็บอกถึงทิศทางของแรงซื้ออีก ดังนั้นทุกอย่าง support ไปทางของแรงซื้อหมดเลย เราก็เลยทำการกดขึ้น ซึ่งกราฟก็ขึ้นตามที่เราวิเคราะห์ทำให้ออเดอร์นี้เราชนะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในออเดอร์ที่ 6 ค่ะ ตรงนี้เราเห็น Trend กำลังขึ้น แล้วก็ปัจจุบันเหมือนยอดต่ำลง แต่ยอดย่อยก็สร้างสูงขึ้นนิดนึง ดังนั้นภาพรวมแต้วยังคงเทใจไปกับฝั่งแรงซื้อนะ ตรงนี้มีแท่งแดงตามด้วยแท่งเขียว ซึ่งเป็นเขียวกลืนกิน ดังนั้นมีปริมาณแรงซื้อเยอะและหนึ่งดังนั้นแต้วจะรอแท่งนี้ปิดไส้บนแนวนะ แล้วเดี๋ยวแท่งต่อไปหากลงมา reject แต้วจะทำการกดขึ้นค่ะ รอสัญญาณตรงนี้อีก 2 วิจบแท่งโอเค รอแท่งนี้ลงมา reject แต้วจะทำการกดขึ้นค่ะ โอ้ลงมาแรงเนาะ มี reject ไหม ถ้ามี reject เอา แต่ถ้าไม่มี reject ไม่เอานะ อ่ะ reject แรง เอานะ อยากได้ราคาตรงนี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร แนวสวย Trend ยังขึ้น อาจจะมี Trend แบบขัดแย้งกันบ้างช่วงปัจจุบัน แต่ก็ภาพรวมยังขึ้นอยู่ ก็เอาออเดอร์ตรงนี้ไป เดี๋ยวจบออเดอร์แล้วเดี๋ยววิเคราะห์กันค่ะ สวยงาม ในส่วนของตรงนี้เหมือนที่แต้วบอกเลยก็คือ Trend มันเป็น Trend ขึ้นเนาะ ปั๊บ มีตรงเนี้ยยอดต่ำลงนิดนึง ฐานต่ำลงนิดนึง แต่อยู่ๆกราฟก็ไปสร้าง high ที่สูงขึ้น ก็แสดงว่ายังมีแรงซื้ออยู่ และตรงนี้ low นะคะ ฐานก็ยังสูงขึ้น ยอดย่อยยังสูง ฐานยังสูง ดังนั้นก็มองไปในทิศทางของกราฟขาขึ้น นั่นคือมีแรงซื้อ จากนั้นมีแนวรับที่เกิดใหม่ตรงนี้ 1 แนว ซึ่งตรงนี้เป็นแท่งแดงตามด้วยแท่งเขียว ซึ่งเขียวเกินกินบอกแรงซื้อก็คือ PA ดังนั้นแสดงว่าตรงนี้มีปริมาณแรงซื้อเยอะ Trend ขึ้น แนวมีแรงซื้อ จากนั้นสิ่งที่ต้องรอต่อคือกราฟขึ้นไปแล้วกลับลงมา ซึ่งตอนที่เขากลับลงมาแท่งเขาเล็กกว่าแท่งก่อนหน้าด้วยนะ ดังนั้นแสดงว่าแรงขายที่ดุเริ่มอ่อนแรงลง และไส้มาทิ้งที่แนวตรงนี้อีก ถ้าเราลากเส้นแนวมาแบบนี้ แสดงว่าไส้ล่างที่มันทิ้งบริเวณแนวเนี้ยบอกแรงซื้อที่มันเข้ามาคือดันกราฟกลับขึ้นไป ดังนั้นพอเงื่อนไขทุกอย่างครบแบบนี้ แท่งนี้ลงมา reject เลยทำการกดขึ้น แต่แท่งออเดอร์เนี้ยมันมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตรงไหน มันลงมาลึกเกิน ในความเป็นจริงแรงซื้อถ้าจะดุควรดุซับประมาณปลายไส้ของแท่งก่อนหน้าและแต่มันลงมาลึกแล้วค่อยมา reject แต่เนื่องจาก reject มันยังดีก็เลยเอาออเดอร์นี้ แต่เราได้ราคาข้างบน พอลงมาอีกแต้วกะว่าจะซ้ำเผื่อได้ราคาดีใช่ไหมก็กดขึ้นอีก แต่มันไปติดข้างบน แต่โชคดีมันไปในทิศทางที่เราวิเคราะห์ด้วยเทคนิค rejection เลยออเดอร์นี้เราก็เลยชนะทั้ง2ออเดอร์ค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ออเดอร์ที่ 7 ค่ะ ตรงนี้เป็นแบบ solid zone นะ แต้วขอออกออเดอร์ เดี๋ยวจบออเดอร์แต้ววิเคราะห์ให้ฟังนะคะ ออเดอร์นี้สวยงาม เดี๋ยววิเคราะห์กันค่ะสำหรับออเดอร์นี้เลยแต้วเลือกกราฟที่เป็น Trend ขึ้นแบบนี้ จากนั้นกราฟก็ย่อตัวกลับมา ซึ่งเกิดเป็นแท่งแดงตามด้วยแท่งเขียวใหญ่ ซึ่งแต้วใช้แนวนี้ในการรอเลยนะ เพราะว่ามันมีแรงขายเข้ามาตามด้วยแรงซื้อแบบเขียวใหญ่เลย จากนั้นเกิดแท่งแดงขึ้น ซึ่งแดงนี้ลงมาสังเกตทิ้งไส้ที่บริเวณแนวใหม่นี้ และเมื่อเทียบกันแดงเล็กกว่าเขียวก่อนหน้า ซึ่งแบบนี้ลักษณะสไตล์การเทรดแบบนี้แต้วจะเรียกว่าแนวแบบ solid zone หรือท่าเทรดแบบ solid zone ซึ่งเป็นท่าเทรดที่แต้วชอบนะ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ก็มองว่า Trend ขึ้นมีแรงซื้อ แนวตรงนี้มีปริมาณแรงซื้อสูง จากนั้นไส้นี้บอกแรงซื้ออีก และเมื่อแดงเล็กกว่าเขียวก่อนหน้า ก็บอกว่าแรงขายยังคงแพ้แรงซื้ออยู่ ดังนั้นทุกอย่าง support ไปทางแรงซื้อ แท่งนี้ลงมา reject แต้วก็เลยทำการกดขึ้นหรือเล่นไปกับแรงซื้อนั่นเองทำให้ออเดอร์นี้เราชนะค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ออเดอร์ที่ 8 นะคะ ตรงนี้มีแนว doji เหมือนเดิม แล้วก็ต่อด้วยแดงกลืนกินส่งกราฟลง ไส้เนี่ยขึ้นไปเล่นนะ แล้วปัจจุบันก็ไส้ขึ้นไปเล่น ถ้าแต้วจะออกออเดอร์ตรงนี้แต้วจะรอราคาแถวแถวไส้แท่งก่อนหน้านะ เพราะว่าไส้มันยาวนิดนึง แต่ไส้มันสวยค่ะ ดังนั้นถ้าจะออกออเดอร์ให้ได้เปรียบแต้วจะรอราคาไส้แท่งก่อนหน้าค่ะ มี reject ไหมมี reject นะ เอา สวยงาม เดี๋ยววิเคราะห์กันค่ะ ตรงนี้เลือกกราฟที่มีปริมาณแรงขายเยอะ ตอนแรกกราฟขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้กราฟลงมาสร้างแนวแล้วก็ลงต่อ ซึ่งตรงนี้ถ้าให้สวยอ่ะ จริงๆเขาควรลงไปมากกว่านี้เนาะ แต่อันนี้ก็ถือว่าพอรับได้นะ พอเราเลือกกราฟแบบนี้ได้แล้ว แต้วก็ไปรอแนวค่ะ แนวที่แต้วรอตรงนี้ สังเกตแต้วเลือกแนวนี้เลย เพราะแนวนี้มีความแข็งแรงสูง 1 เลย ไส้แรงขายทุบลง ไส้แรงขายทุบลง และไส้แรงขายทุบลง จากนั้นเกิด doji ขึ้นตามด้วยแท่งแดง ซึ่งแดงนี้ใหญ่กว่าเขียว จะมองว่าเป็นแบบแดงกลืนกินก็ได้ ซึ่งเป็น PA แรงขายที่มีปริมาณแรงขายเยอะ ตรงนี้ยอดต่ำลงบอกแรงขาย PA แรงขายบอกแรงขายอีก พอกราฟส่งลงมากลับขึ้นไป ตอนแรกเราไม่มั่นใจว่าจะมีแรงขายจริงหรือเปล่า แต่ไส้นี้โชว์การเล่นของแรงขายที่ทุบลงมาอีกรอบหนึ่งอีก แต่ก็ไม่ไว้ใจเพราะอะไรคะ มันห่างแนวมากๆ พอมันห่างแนวมากๆ เราก็เลยรอกราฟขึ้นไปขึ้นไป แท่งนี้ขึ้นไปถึงแนวเดิมที่เป็นแรงขายหรือแนวต้าน ทิ้งไส้บริเวณแนวอีก แสดงว่ามีปริมาณแรงขายเยอะมากๆ เพราะถ้าไส้เยอะขนาดนี้ที่บริเวณนี้คือต้องมีแรงขายเยอะเลย แต่เนื่องจากไส้เนี่ยมันสูงหน่อย ดังนั้นแท่งถัดไปพอขึ้นมาเราก็จะรอราคาที่แถวปลายไส้ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ทุกอย่างมันสวย พอกราฟขึ้นมาแล้ว reject choch ลงดีอีกตามทิศทางของแรงขาย แต้วก็เลยทำการกดลง แต่กดแบบเบิ้ลนะคะ 2 ที มันก็เลยได้มา 2 ออเดอร์ และภาพรวมก็คือทุกอย่างสวยงาม กดเบิ้ลถือว่ารับความเสี่ยงได้ ดังนั้นพอจบแบบนี้เราก็เลยเป็นออเดอร์ที่ชนะค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อออเดอร์สุดท้ายกันนะคะ ตรงนี้มีแนวต้านนะ แต่ก็มันไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าไส้มันไปไม่ถึงแนวก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่เอาดีกว่าเนาะตรงนี้สวย ตรงนี้มีแนว doji ซ้ายมือ แล้วก็มองเป็นแบบ solid zone นะ มี reject ก็ทำการกดขึ้นค่ะ ออเดอร์นี้สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันนะคะสำหรับออเดอร์นี้นะคะก็คือตีแนว doji นำทางขึ้นตรงนี้เลยออเดอร์สุดท้ายส่งท้ายแบบสวยจริงๆนะคะ คือเลือกแนว doji ที่ส่งขึ้น จากนั้นกราฟกลับมาค่ะ เกิดแท่งแดงขึ้นตามด้วยแท่งเขียว ซึ่งสังเกตไส้นะ ไส้ทิ้งที่บริเวณนี้หมดเลย ซึ่งเป็นไส้ล่าง แสดงว่าไส้ตรงนี้บ่งบอกไปในทิศทางของแรงซื้อ แนว doji นำทางขึ้น ซึ่งเขียวเนี่ยใหญ่กว่าแดงก็มี PA แรงซื้ออีก Trend กำลังขึ้นอีก บอกแรงซื้อ 3 อย่างเลย ไส้ตรงนี้บอกแรงซื้อหมดเลยนะคะดังนั้นตรงนี้สวยม มากๆ จากนั้นเกิดอะไรขึ้น พอกราฟเล่นไปแล้ว กราฟเล่นไปแล้ว กราฟเล่นไปแล้ว ที่มีแรงซื้อ แท่งแดงเนี้ยพยายามลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ลงมาไม่ได้ ทิ้งไส้ด้านล่างบอกแรงซื้ออีก และเมื่อเทียบปริมาณแรงขายที่แท่งแดงกับแรงซื้อที่แท่งเขียว มันมีปริมาณที่ใกล้เคียงกัน ถ้าจะให้สวยแบบ solid zone เลยคือ แดงควรเล็กกว่าเขียวอีกสักนิดนึงนะ แต่ถ้าประมาณนี้ก็โอเค พอรับได้ ถือว่าแข็งแรงอยู่ เพราะแข็งแรงด้วยแนว แข็งแรงด้วย Trend แข็งแรงด้วยไส้ด้านล่าง ดังนั้นแต้วก็มองว่าทั้งแนว doji ทั้งแนว PA ทั้งไส้แรงซื้อแข็งแรง ทั้ง solid zone อีก ดังนั้นพอทุกอย่างครบแบบนี้แนวซ้อนไม่มีแท่งนี้ลงมา reject ที่แนวรับแล้ว CHoCH ขึ้นอีก แต้วก็ทำการกดขึ้นไปกับทิศทางของแรงซื้อ ดังนั้นพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น กราฟก็ขึ้นตามทิศทางที่เราวิเคราะห์ออเดอร์นี้เราก็เลยชนะค่ะ วันนี้ก็เป็นการรวมจุดเข้าเทรดทั้งหมด 9 ออเดอร์ หวังว่าเพื่อนๆจะพอมองเห็นภาพกันนะคะ ซึ่งการเทรดด้วยเทคนิคนี้เราเรียกว่าเทคนิค rejection แน่นอนค่ะ มันก็มีไม้ที่แพ้ แต่นี้แต้วรวมหรือคัดเฉพาะจุดเข้าออเดอร์ที่แบบชัดเจน สวยงามมาให้เพื่อนๆได้ดูเท่านั้น เดี๋ยวแต้วสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ การเทรดแบบนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องทำ3อย่าง คือเลือกรอและเล่น เลือกในที่นี้หมายความว่าเลือกกราฟที่เราจะเทรดก่อน เราจะเทรดกราฟแบบไหน กราฟที่เป็น Trend ขาขึ้น หรือเป็น Trend ขาลง หรือกราฟที่เข้ากรอบพักตัวหรือ sideway เราต้องตอบตัวเองให้ได้ ถ้าเรายังตอบไม่ได้ว่าจะเล่นแบบไหน อย่าเพิ่งเข้าเทรดค่ะ ต่อมารอในที่นี้คือรอแนวที่มันแข็งแรง รอแนวที่มันสวยงามคำว่าแนวแข็งแรงหรือแนวสวยงามนั่นคือ แนวที่มันไม่ซ้อนกันเกินไป หรือมันไม่ใกล้กันเกินไป แนวที่ใกล้กันเกินไปอ่ะมันจะเสี่ยง เพราะว่าเวลากราฟมันวิ่งขึ้นไป มันก็จะไปชนแนวถัดไปทำให้เราเกิดการแพ้ได้ ดังนั้นเราต้องรอแนวที่มันสวยจริงๆ รอแนวที่มันไม่ได้ใกล้กัน และแนวที่แข็งแรงก็คือแนวที่สามารถส่งกราฟขึ้นไปได้ไกล หรือสามารถส่งกราฟลงมาได้ไกลมากๆ แนวแบบนั้นก็จะมีปริมาณแรงซื้อแรงขายเยอะ หรือแนวที่มี PA ซึ่งวันนี้ที่เราเลือกแนวกันก็จะมีแนวแบบ solid zone แนวแบบ doji นำทางขึ้นหรือลงและส่งกราฟไปได้ไกล หรือส่งกราฟลงได้ไกล แนวที่เป็นลักษณะของ PA ไม่ว่าจะเป็น PA เขียวเกินกิน หรือแดงเกินกิน ซึ่งมีความแข็งแรงอยู่ในตัวอยู่แล้ว ให้รอแนวแบบนี้เวลาจะเข้าเทรด ต่อมาเล่นหรือเลือกเข้าเทรดเมื่อกราฟโชว์สัญญาณชัดเจนคำว่าโชว์สัญญาณชัดเจนในที่นี้หมายความว่าเราเลือกกราฟเป็น Trend ได้แล้ว เรารอแนวที่แข็งแรง รอแนวที่สวยงามได้แล้ว รอกราฟกลับมาเซตตัว โดยการที่จะรอเล่นต้องเกิดการทิ้งไส้ที่บริเวณแนวนั้นก่อน เพื่อเป็นการยืนยันว่าฉันเนี่ยสนใจแนวนี้นะ หรือแนวตรงนั้นเนี่ยมีปริมาณแรงซื้อแรงขายรออยู่ จากนั้นถึงจะเล่นในแท่งถัดไปที่กราฟลงมาเกิดอาการ reject ขึ้นที่แนวรับ หรือ reject ลงที่แนวต้าน แล้วเราก็ทำการเล่นหรือออกออเดอร์นั่นเองค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆสามารถเลือกรอและเล่นแบบนี้ แต่ว่าโอกาสที่เพื่อนๆจะชนะหรือทำกำไรได้ก็มีสูงเช่นเดียวกันนะ แต่แน่นอนค่ะ มันไม่มีเทคนิคไหนที่มันจะ 100% เทคนิคนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากแต้วเนี่ยวัดผลลัพธ์มาแล้ว มันอยู่ที่ 85% ขึ้นไป ซึ่งถือเป็นเทคนิคที่เราสามารถนำมาใช้ในการเทรดได้ ดังนั้นใครที่เป็นมือใหม่ก็ต้องนำเทคนิคหรือนำท่าเทรดเหล่านี้ไปฝึกฝนก่อนนะ โดยมือใหม่แต้วก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นบัญชีฝึกหัดหรือบัญชี demo ก่อน ซึ่งบัญชีฝึกหัดหรือบัญชี demo ก็จะเป็นเงินสีส้มตรงนี้ โดยถ้าสมมุติว่ามันหมดเราก็สามารถกดเติมข้างหลังตรงนี้ได้นะ และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกเทคนิคนี้จนชำนาญ หรืออัตราการชนะมันสูงแล้ว เราค่อยไปทำการเติมเงินจริงตรงนี้ ซึ่งการเติมเงินจริงตรงนี้เราก็กดเติมเงินที่ตรงนี้ก็เลือกช่องทางการเติมเงินของเราได้เลย ว่าเราจะเติมผ่านช่องทางไหน จะเป็น e-wallet ก็ได้ หรือจะเป็นธนาคารไทยก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมาก เพราะอะไรสแกน QR code ก็ได้แล้วนะคะ พอทำการสแกน QR code ได้แล้ว เงินจริงก็จะเข้าไปอยู่ในพอร์ตของเรา เราก็สามารถเริ่มต้นเทรดเงินจริงได้ เวลาถอนก็เช่นเดียวกัน เราก็สามารถสั่งถอนผ่านช่องทางที่เราเติมเงินเข้าไปในพอร์ตได้เช่นเดียวกัน ซึ่งคลิปการฝากเงินและการถอนเงินแต้วทำแยกไว้ให้แล้วนะ สามารถไปดูได้นะคะ ถ้างั้นวันนี้แต้วก็น่าจะจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และหากใครมีผลลัพธ์อย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแต้วจะได้ไปดูว่าเทคนิคที่แต้วนำมาแบ่งปันในครั้งนี้เพื่อนๆได้ผลลัพธ์ยังไงกันบ้าง หรือใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์ถามไว้ได้เลย เดี๋ยวแต้วไปตอบกลับอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการเทรดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ